สวัสดีค่ะทุกท่านชลลี่ณัฐพัฒน์ค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ชนรวบรวม สิบ คำถาม ที่คนทาน S O D จะต้องสงสัยและการแนะนำจำเป็นจะต้องใช้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ สามารถแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นความรู้ได้เลยคำถามที่หนึ่งค่ะ อนุมูลอิสระคืออะไรนะคะ บอกก่อนเลยว่าก่อนที่คนจะทานผลิตภัณฑ์ S O D ต้องมีคำถามเรื่องอนุมูลอิสระอยู่แล้ว วันนี้ชนสรุปให้ฟังด้วยคำพูดที่เข้าใจง่ายๆ อนุมูลอิสระคือสิ่งที่ทำให้ร่างกายเราเกิดความเสื่อมนะคะ ไปตามอายุและการใช้ชีวิตประจำวัน ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าไป เรารับสารอนุมูลเรารับอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกายทุกครั้งทุกครั้ง ยิ่งอายุมากขึ้นอนุมูลอิสระที่สะสมในร่างกายก็ยิ่งมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วอนุมูลอิสระที่เราเจอง่ายๆเลยคืออะไรบ้างนะคะ บอกเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่ามลภาวะทางอากาศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่อควันรถไอเสียนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมหรืออากาศที่ไม่บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่มีสารปนเปื้อน สารเคมี สารเร่งต่างๆ หรือเชื้อโรคต่างๆ นั่นเอง รวมถึงในเรื่องของภาวะความเครียด การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ สารเคมีต่างๆ ที่สัมผัสไม่ว่าจะเป็นทางผิวหนังหรือการหายใจเข้าไปก็ตามแต่นะคะ พวกนี้คืออนุมูลอิสระ ซึ่งอายุมากขึ้นก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็มีเปอร์เซ็นต์ในการสะสมมันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะคำถามที่สองค่ะจะเจอตลอดว่าแล้ว S O D คืออะไรนะคะ S O D จริงๆมันเป็นชื่อย่อค่ะของเอนไซม์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นเอนไซม์ที่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิตและจะค่อยๆหมดไปเมื่อสิ่งมีชีวิตนั้นใกล้ตายค่ะ S O D ย่อมาจากเอนไซม์ที่ชื่อว่า Superoxide Dismutase นะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอนไซม์หรือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระขั้นปฐมภูมิที่อยู่ยอดบนสุดนั่นหมายความว่าเอนไซม์ S O D หรือ Superoxide Dismutase เนี่ยมีประสิทธิภาพในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดค่ะ ซึ่งฉันโยไปนิดนึงว่าไอ้อนุมูลอิสระเนี่ยมันมีหลายตัวมากๆ แต่ตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวร้ายเป็นมหันตภัยที่ทำให้เราเกิดโรคแห่งความเสื่อมไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเบาหวานนะคะอัมพฤกษ์อัมพาตหรือโรคที่เกี่ยวกับความเสื่อมต่างๆนั่นก็คือเจ้าอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าซูเปอร์ออกไซด์ แต่วันนี้ค่ะ successmore นะคะกำลังนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งสามารถต่อสู้กับเจ้าซูเปอร์ออกไซด์ได้ชื่อว่า S O D หรือ Superoxide Dismutase นั่นเองนะคะถือว่าเป็นตัวที่สุดยอดมากๆในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระแล้วเลยนะคะ ต่อมาคำถามที่สามจะเจอว่าแล้วเราสามารถผลิตเอนไซม์ S O D ได้ยังไงนะคะ บอกก่อนว่า S O D เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่น้ำผักผลไม้สกัดที่ท่านทานกันทั่วๆไปนะคะ จุดเด่นของเอนไซม์ S O D ก็คือ หนึ่ง เราใช้วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพืชผักผลไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิดจาก สี่ ฤดูกาล คัดนะคะ ในแต่ละฤดูกาลให้ผลไม้นั้นมีคุณค่ามากที่สุดค่ะ รวมถึงน้ำที่ได้จากต้นน้ำของทะเลสาบซันมูเล็กของประเทศไต้หวันซึ่งมีแร่ธาตุสูงมากๆ ได้วัตถุดิบจากธรรมชาติ สอง ตัว เอาเข้ามาผ่านกระบวนการที่ชื่อว่า Bio Symbiotic Technology นะคะ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าสามารถ boost ค่า S O D ได้สูงที่สุด รวมถึงได้ในเรื่องของค่า ออ แลก Score หรือค่าความสามารถของพืชผักผลไม้ในการต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดด้วย ซึ่งกระบวนการ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนี้ก็มีคนถามต่อว่าแล้วมันมีกระบวนการยังไงนะคะ Biosymbiotic มีกระบวนการทั้งหมด สาม ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกคือกระบวนการที่เราจะนำพืชผักผลไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิดนะคะ กับน้ำต้นน้ำของทะเลสาบซันมูเล็กเนี่ยมาผ่านกระบวนการนะคะ ถูกบรรจุอยู่ในถังไม้ซึ่งเป็นถังไม้เฉพาะให้กลิ่นแล้วก็ให้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์บอกเลยว่าไม่มีการเจือสีแต่งกลิ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่ในกระบวนการนี้ หกสิบ วันเพื่อให้ได้ค่า S O D และค่า ออ แลก Score มา หลังจากนั้นค่ะ เข้าสู่กระบวนการถังที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์อีก หกสิบ วัน เพื่อ boost ค่า S O D และค่า ออ แลก Score ให้สูงขึ้นค่ะ อีก หกสิบ วันสุดท้ายเป็นกระบวนการ คิว ซี นะคะ ซึ่งจะเป็นกระบวนการที่เขาเรียกว่าดึงแอลกอฮอล์ออกนะคะ ดึงสิ่งเจือปนต่างๆออกเพื่อให้เราได้ เอนไซม์ S O D ที่บริสุทธิ์และมีค่าที่สูงที่สุดนั่นเอง ถึงบอกว่าวันนี้เราแตกต่างจากเอนไซม์ทั่วไปในท้องตลาด เราแตกต่างจากน้ำผักผลไม้ทั่วไปในท้องตลาดในเรื่องของเอนไซม์ S O D นั่นเองนะคะ ต่อมาเมื่อเราได้ในส่วนของเอนไซม์ S O D แล้วนะคะ เราก็จะมีคำถามว่าแล้วเราดีกว่ายี่ห้ออื่นเราดีกว่าตัวอื่นยังไง อย่างที่ฉันบอกไปค่ะ ในตลาดถามว่ามีคนทำ เอนไซม์ S O D ไหม มีนะคะ แต่เท่าที่ชนเห็นส่วนใหญ่เขา เอางี้เล่าง่ายๆว่า ปกติแล้วเนี่ยในผลไม้หรือในผักก็จะมีเอนไซม์ S O D อยู่ แต่เวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้รับเอนไซม์ S O D จากผักผลไม้เลย เหตุผลเพราะว่าเวลาทานเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำย่อยนะคะ กระบวนการย่อยในร่างกายหรือในกระเพาะเราเนี่ยจะทำให้เสียคุณค่าของ S O D ไปหมดนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราสามารถใช้กระบวนการนะคะ เพื่อคงคุณค่าของ เอนไซม์ S O D แล้วก็สามารถเคลมค่าเป็นตัวเลขได้ แต่อย่างในท้องตลาดทั่วไปเขาก็อาจจะใช้ผลไม้ที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของการกดทนกรดได้ดีนะคะ อย่างเมลอนฝรั่งเศสเป็นต้น แต่ก็ไม่สามารถช่วยในเรื่องของการเคลมค่า S O D ได้นั่นเองนะคะ ข้อที่สอง เราต่างจากพืชผักผลไม้ทั่วไปเพราะว่าน้ำผักผลไม้สกัดทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะได้ในเรื่องของค่า ออ แลก Score เท่านั้น ก็คือค่าความสามารถของผักผลไม้ที่เขานำมาใส่เข้าไป ว่ามันมีเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเท่าไหร่ แต่วันนี้ เอนไซม์ S O D นอกจากจะให้ค่า ออ แลก score ที่สูง เนื่องจากเราใส่พืชผักผลไม้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิด และครบ ห้า สี phytonutrient ด้วย ซึ่งแต่ละสีก็จะมีความสามารถในเรื่องของการดูแลอวัยวะที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นเรายังได้ในส่วนของ เอนไซม์ S O D ซึ่งน้ำผักผลไม้สกัดทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเคลมค่าในเรื่องของ S O D ได้นะคะคำถามต่อมามีคำถามว่าแล้วกินยังไงนะคะสำหรับการทานผลิตภัณฑ์ S O D เนี่ยมันมีสอง rate ด้วยกัน rate แรกถ้าคุณจะทานใน rate ที่เพียงพอทาน S O D เท่าไหร่ถึงจะเพียงพอความต้องการต่อวันค่ะ สิบห้า มิลลิลิตรต่อครั้งนะคะเป็นเขาเรียกว่าค่าที่ เพียงพอต่อร่างกาย การทาน S O D หนึ่งช็อต สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ คุณจะได้ในส่วนของพืชผักผลไม้ครบ ห้า สี ได้ในส่วนของค่าความสามารถของพืชผักผลไม้ในการต้านอนุมูลอิสระหรือค่า ออ แลก score อยู่ที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย และได้ในส่วนของ เอนไซม์ S O D นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย หน่วย ถามว่า เป็นจำนวนที่เป็นปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ แต่มี rate ในการแนะนำสำหรับการฟื้นฟูร่างกายที่ดีที่สุดคือการทาน สามสิบ มิลลิลิตร ต่อวัน แบ่งเป็น สิบห้า มิลลิลิตร สองช็อตด้วยกันนะคะ คุณก็จะได้ในเรื่องของการฟื้นฟูที่ค่อนข้างไวมากขึ้น อย่างตัวชนเองชนก็จะทาน สิบห้า มิลลิลิตร เช้า แล้วก็ สิบห้า มิลลิลิตร ก่อนนอนนะคะ ก็พิจารณาด้วยว่าเขาเรียกว่า rate ไหนที่เหมาะกับคุณที่สุด แล้วก็ต้องการฟื้นฟูอย่างไรบ้าง หนึ่ง ขวดนะคะ S O D จะบรรจุอยู่ที่ หกร้อย มิลลิลิตร ถ้าคุณทานครั้งละ สิบห้า มิลลิลิตร คุณจะทานได้ทั้งหมด สี่สิบ ครั้ง ถ้าคุณทานวันละ สามสิบ มิลลิลิตร คุณจะทานได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็การฟื้นฟูร่างกาย แต่แนะนำนะคะวันละ สามสิบ มิลลิลิตร เนี่ยทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้ไวมากๆนั่นเอง โอเค คำถามต่อมาค่ะ S O D เราจะเก็บรักษายังไงบ้างนะคะสำหรับการเก็บรักษา S O D ที่ยังไม่ได้เปิดขวดมาก่อนเลยเนี่ยมันสามารถมีอายุอยู่ได้หนึ่งปีนะคะ แต่ควรเก็บให้พ้นแสงแดด เก็บในอุณหภูมิห้องนะคะ ไม่โดนความร้อนมากเกินไป เพราะเหตุผลคือ S O D เนี่ยไม่มีการใส่สารกันเสียนะคะ ไม่มีเขาเรียกว่าเคมีเจือปนเลย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นธรรมชาติมากๆ ต้องระวังในเรื่องของการเก็บรักษาให้ดี แต่ถ้าเปิดขวดแล้วนะคะ แนะนำให้ทานให้หมดภายใน สี่สิบห้า วัน และควรจะแช่ตู้เย็นที่สุด เพื่อรสชาติที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็การเก็บรักษาที่ดีที่สุดนั่นเอง อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ในการทานควรเท S O D ใส่แก้วช็อตที่เราเตรียมไว้ให้ ไม่ควรยกขวด S O D กระดกเข้าปาก เพราะว่าอะไร เพราะบางทีน้ำลาย หรือว่าเชื้อโรคในอากาศเนี่ยมันจะสามารถเจือปนลงไปได้ง่ายอายุการเก็บรักษาก็จะน้อยลงแนะนำให้เทช็อตใส่แก้วต่อครั้งจะดีที่สุดนะคะคำถามต่อมา S O D เหมาะกับใครบ้าง เราแนะนำ S O D นะคะ ถ้าตามหลักพื้นฐานก็คืออคนที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ แนะนำในการทานได้ แล้วก็ สำหรับการทานที่เหมาะสมที่สุดก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเอนไซม์ S O D เนี่ยมันจะน้อยลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไฮไลท์ว่าคนอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปอันเนี้ยควรใส่ใจในการทานผลิตภัณฑ์ S O D แล้วนะคะ ทั้งคนที่มีปัญหาสุขภาพแล้วก็เขาเรียกว่าคนที่อยากสุขภาพดีหรือว่าช่วยในเรื่องของการชะลอวัย S O D ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะคะคำถามข้อต่อมาใครควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ S O D บ้าง หนึ่งนะคะเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานไฮไลท์ไปที่เด็กก่อน สำหรับเด็กเนี่ยถามว่าตามวัตถุดิบที่ใส่เนี่ย S O D ไม่ได้มีอันตรายกับเขา แต่ถ้ามองในมุมของโครงสร้างร่างกาย เด็กจะยังมีเอนไซม์ S O D ในปริมาณที่เพียงพออยู่นะคะ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องเติมเพิ่ม พิจารณาเป็นเคสเคสไปสำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ แต่ปริมาณในการทานก็ควรจะลดน้อยลงมาและพิจารณาเป็นเคสเคสไป ต่อมาในส่วนของสตรีมีครรภ์เนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้ทานในส่วนของอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้เขาเรียกว่าบำรุงร่างกายของคุณแม่หลังคลอดจะดีกว่า ต่อมาสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ในการทานผลิตภัณฑ์ S O D ควรเริ่มต้นที่ สิบห้า มิลลิลิตรก่อนนะคะ เพราะสำหรับบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการปรับสมดุล ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติทั่วไปในการเริ่มต้นทานอาหารเสริมสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ต่อมาสำหรับผู้ป่วยโรคที่เวลาจะทาน S O D แล้วควรระมัดระวัง โรคแรกก็คือในส่วนของผู้ที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานนะคะ จริงๆเนี่ยบอกก่อนว่า S O D เนี่ยมันมีความหวานธรรมชาติเป็นน้ำตาลธรรมชาติเกิดจากผักผลไม้ที่เราใช้ในกระบวนการนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานในการทาน S O D ก็ควรจะควบคุมระดับน้ำตาลนะคะ ในอาหารทั่วไปที่คุณทานในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ โรคต่อมาก็คือในส่วนของผู้ที่มีปัญหาโรคไต S O D ไม่ได้มีผลนะคะในเรื่องของการทำร้ายไตหรือทำให้ไตทำงานหนักขึ้น แต่ด้วยโครงสร้างทั่วไปคนมีปัญหาเรื่องไตเนี่ยนะคะ ไตเขาจะมีปัญหาในเรื่องของการกรองสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทานผลิตภัณฑ์ S O D เข้าไป มันก็เลยทำให้คนมีปัญหาเรื่องไตเนี่ยไม่ได้รับสารอาหารจาก S O D นะคะมากหรือเพียงพอเท่ากับคนที่เขาเรียกว่าร่างกายปกติ ก็เลยคิดว่า คนที่มีปัญหาเรื่องไตทานไปก็จะเหมือนได้ประโยชน์ไม่ครบนะคะ ก็หลีกเลี่ยงได้ก็จะดีนะคะ ต่อมาในส่วนของคำถามต่อไปก็คืออ่าในการทานผลิตภัณฑ์ S O D ได้ผลในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ S O D เนี่ยจุดเด่นของเขาคือด้วยความที่เขาเป็นเอนไซม์ที่ดีที่สุดในการต้านอนุมูลอิสระแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความเข้มข้นที่ได้เวลาทานเข้าไปก็จะเห็นผลชัดเจนมากๆ ทั้งในเรื่องของผิวพรรณในเรื่องของริ้วรอยที่จางลง เห็นผลในเรื่องของผิวที่ดูชุ่มชื้น อิ่มน้ำแล้วก็เต่งตึงขึ้นนี่คือสิ่งแรกที่คุณจะได้รับนะคะ ต่อมาก็คือในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกายค่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของระบบต่างๆ เกี่ยวกับสุขภาพของร่างกาย S O D ก็จะช่วยเข้าไปในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ แต่ก็ใช้เวลาแต่ละคนก็เขาเรียกว่ามีระยะเวลาในเรื่องของการเห็นผลเกี่ยวกับ S O D แตกต่างกันออกไป นะคะเมื่อร่างกายสมดุลขึ้นระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ดีขึ้นนอกจากร่างกายจะแข็งแรงแล้วปัญหาสุขภาพต่างๆที่มีก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะถือว่า S O D เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นหัวใจหลักนะคะเป็นต้นกำเนิดของการต้านอนุมูลอิสระเลยชนเทียบให้ฟังง่ายๆเหมือนวันนี้นะคะคุณมีทหารที่เก่งมากๆในเรื่องของการรบก็คือ S O D นะคะเวลาที่คุณเจอข้าศึกหรือเจออนุมูลอิสระเจอสิ่งที่จะมาทำลายร่างกายเนี่ยถ้าคุณมีทหารที่ดีหรือมี S O D ทานต่อเนื่องเป็นประจำเนี่ยร่างกายคุณก็จะมีตัวปกป้องนะคะตัวเองจาก สารอนุมูลอิสระต่างๆได้ดีมากขึ้นแต่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวอื่นของ successmore ก็ยังจำเป็นต้องทานเพราะแต่ละตัวเนี่ยดูแลอวัยวะที่แตกต่างกัน ดูแลในเรื่องของระบบร่างกายที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นการทานอาหารเสริมควบคู่กันเป็นไลฟ์สไตล์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นกับเรามากๆท้ายที่สุดร่างกายคือทรัพย์สินที่ดีที่สุดสำหรับเราร่างกายเป็นตัวขับเคลื่อนทำให้เราสามารถสร้างความสำเร็จนะคะแล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตได้เพราะฉะนั้นการลงทุนรักษาทรัพย์สินที่ดีที่สุดคือร่างกายเป็นสิ่งที่คุณควรทำนะคะสิบข้อนี้นะคะถือว่าเป็นคำถามที่เราจะต้องเจอใน S O D แล้วก็เราสามารถอธิบายอย่างง่ายๆได้นั่นเองค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านค่ะและต่อไปมีคำถามเพิ่มเติมมาอีกฉันก็จะทำคลิปนะคะที่ให้ความรู้ทุกท่านแบบนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์และทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและมีสุขภาพดีกับ S O D ได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ